กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผมต่อเนื่องเลยนะครับ เมื่อวานหลังจากที่เอาของเก่าคละของใหม่นะครับ ที่ได้จากการเดินทางไปพิษณุโลกสุโขทัยนะฮะ เอามารีวิวให้ FC ดูนะครับ เมื่อคืนก็ได้รับการตอบรับอย่างดีเลยนะฮะปิดไป ก็กี่องค์เมื่อคืนกี่รายการนะฮะก็เกือบหมดนะครับเหลืออยู่ 4-5 รายการ นะครับคือเกินครึ่งนะถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้จริงๆแล้วก็อ่อนอกอ่อนใจนะเพราะว่ายุ่งอยู่กับการโบกรถนะครับ จากบอกที่จอดรถอะไรต่างๆนะฮะพอพี่น้องที่หลั่งไหลมาที่ ห้างท็อปไอทีนะฮะเรียกว่าอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับพอมีมหกรรมงานประกวดนะครับที่ท็อปไอทีชั้น3นะครับชั้น 3A นะครับผมก็ย้ำกันนะครับว่าพรุ่งนี้ ห้างเปิดตี 5นะครับเปิดตี 5นะครับผมอย่าไปก่อนนะครับไปสักตี 5กลางตี 5หน่อยๆนะครับผมอย่าไปก่อนตี 5เดี๋ยวเข้าห้างไม่ได้นะครับ FC ครับนะฮะใครจะไปเที่ยวนะ วันนี้ของใหม่ทั้งนั้นเลย FC ซื้อได้จากวันนี้นะฮะแผงก็มากันเรียกว่า เกิน100-200แผงแล้วล่ะวันนี้นะครับก็เลยเนี่ยได้ซื้ออย่างเงี้ยฮะ ชาวบ้านอะไรก็เยอะเลยนะครับผมใครที่มาใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นนะครับก็วันนี้ก็เจอกันนะครับนี่อย่างนี้ฮะ บอกว่าถอดในคอเนี่ยเอามาวางเลยนะฮะ ถอดในคอมาวางเลยนะครับนี่ลำพังเห็นแค่แบบ ที่แบบหุ้มหลอดนี่ก็แบบนะอภิมหาเก่าแล้วนะครับ FC เนี่ยฮะ ข้างในก็ไม่ต้องอะไรมากเลยถามราคาอย่างเดียวนี่เดี๋ยว ยังไม่ได้ถอดเลยนะฮะ FC ดูกันนะครับผมก็เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษนี่แหละนะครับก็ต้องตีหลวงพ่อพิษแหละครับนี่ฮะ รักแดงแป๊ดนะ รักแดงแป๊ดนะแต่ว่าอันนี้โอ้โหยาวกว่าทั่วไปอ่ะ เรียกว่ามหารูดได้หรือเปล่าอย่างนี้ถ้าเป็นหลวงพ่อพิษก็ต้องตีลงมหารูดนะ เพราะว่าเขาน่าจะ4 นิ้วอ่ะเนี่ย1 2 3 3 นิ้วครึ่งเกือบ4 นิ้วอะไรประมาณนี้นะเพราะพิษปกติเขาจะ3 นิ้วนะครับ นี่ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ เนี่ย ก็ถอดเข้าถอดออกกันฮะผมถามเท่าไหร่นะ บอกราคามาซื้อได้ก็เอาเลยนะครับผม เนี่ยนะ โอ้สมาธิไม่ค่อยดีนะนี่ฮะ เนี่ยครับผม ฝาบาทข้างในในม้วนทับชัดเจนนะครับฝาบาทนั้นม้วนทับชัดเจนเลยดูนะครับนี่นะฮะ อัวท้องเหลืองนะครับอัวท้องเหลือง หักตะเข้ขบฟันนะดูแวบๆถ้าไม่มีอัวนี่หลวงปู่สุขเลยนะลายอย่างนี้นะ เนี่ยนะครับ เก่าเก็บเลย นะครับ เอาเท่าไหร่ดีล่ะพร้อมกับอันเนี้ย นะฮะพร้อม หลอดเลยเนี่ยหลอดนี่ลำพังนี้ก็ พันกว่าแล้วอย่างเงี้ยนะทำกันมาอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วเป็นของเก่านะงานเก่านะ FC เนี่ยเขาใช้อยู่เลยนะครับผม เอา 4,500 แล้วกันอ่ะไปเนี่ยพร้อมหลอดเลยนะครับ FC 4,500 นะ เนี่ย นี่นะครับเนี่ย อันนี้ยาวประมาณน่าจะ4 นิ้วอ่ะผมว่านะเนี่ยปากกาเทียบเนี่ยนะ โอ้เนี่ยยาวพอปากกายาวกว่าปากกาอีกนะ FC นะครับเนี่ย ประมาณ4 นิ้วกว่าเลยมั้งเนี่ยหลอดนะตะกรุด3 นิ้วกว่า ครับ 4,500 นะครับ FC นะ เนี่ยครับผม ผิวหิ้งเก่าเก็บเลยนะครับ ของใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ มาดู เหรียญอันนี้เหรียญเก่านะฮะแบ่งพี่โตก้าวเลี้ยวมานะครับโอ้โห เก่ามากแสบได้จากบ้านเก่าสาวโยเลยเนี่ยพี่ไม่ได้แบบนิทานเลยนะ เก่ามากไม่รู้ ปีไหนอะไรยังไงนะ เป็นเหรียญเหมือนสำริดอะเนี่ยนะครับท่านจะเป็นเหรียญ เสด็จพ่อร.5แหละนะครับแบบนี้นะครับผมเป็นใครไปไม่ได้นะฮะ เนี่ยฮะ เก่า เอาขายกันก็ความเก่านี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะครับ FC เนี่ย แค่ว่าความเก่าเนี่ย นะเป็นเนื้อออกสำริดเลยนะเนี่ยเป็นโลหะทองผสมอมขาวๆอ่ะอมขาวๆอมดำๆอ่ะเนื้อเขียวปัดเลยเก่าอ่ะอย่างเงี้ยโหอย่างงี้ไม่เก่ามันจะว่ายังไงแล้วนะครับ FC นะ ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะเอา 2,000 นะเอา 2,000 นะครับ FC ครับ นะ แล้วก็นี่หลวงพ่อขำนะฮะถามกันมาเยอะแยะเลยนะฮะผิวหิ้งเก่าเก็บเลยนะครับนี่สภาพเหมือนกับใช้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ตกหมกอ่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าพระผิวตกหมกนะห่วงเชื่อมน่ารักมากนะห่วงนี้ทำอย่างกับ ห่วงจอบหลวงพ่อเงินอ่ะนี่นะเหมือนจอบหลวงพ่อเงินเลยนะ พายุใกล้เคียงกันนะหลวงพ่อขำนี่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงิน นะครับผม นี่นะข้างอุนะครับ นี่นะ เอา 2,500 แล้วกันนะครับผมอันนี้นะ เนี่ยครับผม หลวงพ่อขำนะฮะ แล้วก็มาดูอันนี้ โอ้โห เขียวมากนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าอันไหนละเกจิไหนละแพ้ดูง่ายสุดๆละนะ แบ่งน้องวาหาดสลามานะน้องวานครสวรรค์เนี่ย นะครับผม เนี่ย สภาพใช้นะครับผม สภาพใช้ นะครับแหมลูกชายมาเรียกนะ วัดส่วนตัวคือโลหะอย่างนี้ความเก่าอย่างนี้ก็คือ แพ้ดูง่ายนะครับ FC ครับเนี่ย แพ้ดูง่ายๆเนื้อเขียวๆอย่างนี้แม่ชอบมากฟิตมานะครับ FC เนี่ย เท่าไหร่ดีเอา 3,500 เอา 3,500 นะครับผมอย่างเงี้ยนะ ขายความคลาสสิกนะ เอาความคลาสสิกนะครับ FC นะฮะ มาดูอะไรต่อไป หลวงปู่สุขนะครับโอ้โหแบ่ง ป๋าเล็กสุพรรณมาเลยนะเนี่ยเอาให้ดูบอกโอ้แต่ป๋าเพิ่งได้มา เนี่ยเก่าปึ๊กเลยเลี่ยมเงินเก่าด้วยนะ นี่นะครับให้แสบดูก่อนเลยหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วนะ พิมพ์ข้างอุนะครับผมเก่าปึ๊กนะฮะเก่าจริงๆนะฮะเก่าปึ๊กจริงๆเลยนะครับ เก่าๆอย่างนี้ เก่าๆอย่างนี้นะครับผม ลูกชายก็มาหอมนะฮะ
พ่อน่ารัก
โอ้โหชมพ่อน่ารักอีกนะอ่ะ นี่นะ FC นะครับ เก่าๆอย่างนี้ เยี่ยมเงินเก่าๆเอา 4,000 เอา นะขายกันไปตามทุนนะ FC แบ่งบวกกันไป ไม่ได้ติ๊กแล้วจะเป็นสมัยก่อนนะผมต้องเปิดเป็นหมื่นอ่ะอย่างเงี้ย นะฮะ นะ มาดูต่อไปนะครับเหรียญ ผมก็ค่อยจะลืมเนี่ยผมได้มาบ่อยนะเหรียญเนี้ย ก็มีกันไหลบ้างไม่มีบ้างนะฮะอันนี้โอ้โหเหรียญเลื่อยฉลุนะขอบเลื่อยนะครับเนี่ย ขอบเลื่อยชัดเจนเลยนะครับ FC นี่นะดูรอยนะดู นะขอบเลื่อยชัดเจนนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเหรียญฉลุ นะครับ เนี่ย มีขอบนะ ขอบเลื่อยนะฮะเคยได้มานะครับ กระไหลเก่าแห้งแกะเลยนะครับ คมชัดลึกนะครับเหรียญคมมากนะ เคยขายเท่าไหร่ไม่รู้อย่างเงี้ย อันนี้ซื้อมาก็ไม่แรงมากนะแต่ก็พอตัวเลยล่ะนะ เปิดที่ 6,000 แล้วกันเหรียญนี้นะครับ FC เปิด 6,000 ครับเหรียญนี้นะครับ เป็นสมัยก่อนต้องเปิดหมื่นกว่า นะ ก็อย่างที่บอกตามทุนเนี่ยเคยอาจจะเปิดแรงกว่านี้เพราะว่าซื้อมาแพงกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ FC นะครับ มาถึงสายผมมั่งนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ รูปเก่านะรูปถ่ายเก่านะครับ มีคงจะไม่ทันหลวงพ่อเงินหรอกครับนะคงประมาณยุคหลวงพ่อพิษนะแต่เขาเล่นกันนะยุคหลวงพ่อพิษเนี่ยนะฮะเป็นรูปถ่ายเก่าหลวงพ่อเงินนะหลวงพ่อพิษปลุกเสกนะเนี่ยฟันธงเลยนะครับเนี่ย หลวงพ่อพิษนะเลี่ยมเงินแล้วก็เลี่ยมพลาสติกทีหนึ่งนี่นะฮะ เก่าๆกันเลยนะครับ FC นะฮะ ใคร FC ติดตามนะเก็บหลวงพ่อเงินอยู่นะเก่าๆอย่างนี้นะครับผม เลี่ยมเงินอย่างนี้นะ เอา 3,500 นะครับ FC ครับนะ เอา 3,500 นะครับ เลี่ยมเก่าๆเลยนะครับ FC ครับนะ ถัดมานะครับผม แปะยิ้มโอ้โหเขียวได้ใจเลยนะเขียวอมดำได้ใจเลยนะฮะครูวัดขวางนะฮะนั่นนะจะเจออย่างนี้นะครับดาราเลยนะครับบอกโอ้โหพี่คนเอามาต่อเยอะแยะเลยไม่โดนกันนะ น้องชุนพิษณุโลกเนี่ยน้องชุนอนุชิตเนี่ยโอ้โหนะ แบ่งมาสวยคมชัดลึกมาก เขียวมากนะสวยมากสมัยก่อนต้องมี 5,000 7,000 อะไรอย่างเงี้ยนะ FC นี่นะฮะแท้ดูง่ายๆนะครับ เอาเท่าไหร่ดี 3,500 นะครับ FC นะ เปิดที่ 3,500 แล้วกันนะครับ FC ครับนะ แปะยิ้มนะครับน่ารักสวยๆเลยนะครับผม สุดท้ายถือว่าทีเด็ดเลยนะครับผมโอ้โหเนื้อหาจัดจ้านมากนะครับท่ามะไฟนะครับเพราะเงินท่ามะไฟนะครับนี่ฮะพิมพ์ หน้าแก่พิมพ์แต่งนะจะเรียกอะไรยังไงก็แล้วแต่นะแต่อันนี้เนื้อหาจัดจ้านแท้ดูง่ายสุดๆเลยนะดูฮะดูโลหะ ความเก่าเก็บนะครับแบ่งเบอร์ใหญ่สายพิจิตรมานะครับองค์นี้นะครับผม นี่ ฮะ ห่วงมากเลยเนี่ยห่วงมากเลยนะผิววิ่งเก่าเก็บดูตามซอกเนี่ยพระแท้นี่ก็เขาดูง่ายนะพระแท้นี่ก็ดูง่ายจริงๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับผม นะ คนก็ บอกว่าเป็นพิมพ์ไม้แกะอะไรประมาณนี้นะครับผม เล่นกันเป็นออกวัดท่ามาไฟนะฮะเนี่ยดูหน้านะ ดูความเก่านะ มีตัวปลอมนะมีตัวจริงตัวปลอมนะความล่ำดูความเก่าไว้ก่อน ความคมความเก่านะครับ FC ครับนี่ฮะ นี่ฮะ เขาจะดูง่ายนะครับผมหยิบจับมานี่ แบบ นุ่มเนียนตานะฮะนุ่มเนียนตาเลยนะฮะ หน้าแก่ท่ามาไฟนะครับผม น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะครับผม เอาไป เปิด 5,000 องค์นี้นะครับ FC นะขอรูป เติมมาได้นะครับผมพระฟอร์มนี้หายากนะ บอกได้เลยว่าพระฟอร์มนี้หายาก นะครับ พระหล่อโบราณ เก่าๆเนี่ยวัดกันที่ฟอร์มวัดกันที่เสน่ห์ องค์พระนะครับนี่ฮะ น่ารักน่าใช้นะแต่ละรายการเนี่ยนะครับพรุ่งนี้บอกเลยนะครับ FC ครับ ไม่มีน่าจะไม่สะดวกหรอกครับพรุ่งนี้นะครับผม ฮะหยุด1วันแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีก็โน่นแหละวันอาทิตย์เลยนะครับพรุ่งนี้ขออนุญาตหยุด1วันนะครับ FC ครับนะฮะนี่ก็ทักกันมาได้นะขอรูปมาเพิ่มเติมกันได้นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมานะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ